ท่านผู้ชมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถ้าพูดถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วจะนึกถึงความเป็นไสยศาสตร์ นึกถึงกับเรื่องราวลี้ลับ จนบางคนมองว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยโอ้โหเป็นดินแดนของไสยศาสตร์ ตรงนี้อาจารย์น้อยมีมุมมองว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าถามว่าเกี่ยวกับกระแสการพูดเรื่องเล่ามา ฟังแล้วมันน่ากลัวนะ
ครับ
ตายแล้วเล็บเขียว
<laughs> ครับ
คุยกันดีๆกินเหล้าแล้วก็นอนตาย
อ๋อ
ตายแล้วก็เหมือนเล็บหลุดเล็บอะไรเล็บเขียวอะไรเงี้ยเขาสันนิษฐานว่าโดนยาสั่งของสุรินทร์ทั้งหมด
ครับ ครับ
ถามว่ามีไหมมี ก็เหมือนที่เคยเล่าว่ามันมีแต่มันเป็นยา
ครับ
ถามว่าน่ากลัวไหมถ้าเราคนที่มีสติดีๆอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้ไปมั่วไปกลัวกับพวกนั้น ไม่โดน
อืมครับ
หนึ่งเราไม่ได้ไปกินเหล้าไปเฮฮาปาร์ตี้ไปมั่วสุมกัน
ครับ
หาโอกาสที่จะโดนน้อยมาก
อืม ครับ
เพราะที่บอกว่าเขาไม่ได้เสกไปเหมือนในหนัง
ครับ
มันเข้ากินกินด้วยกันแกล้มด้วยกันเขาก็เอายาใส่กับพวกนี้
อันนั้นมันสามารถเข้าสู่ร่างกายได้แต่ถ้าห่างๆกันนี้คือจะไปกับลมนี้ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้บุหรี่อ่ะมีนะที่เขาใส่กับบุหรี่นะ
ครับ อ๋อ
พ่นควัน
อ๋อ
โดนแล้วมึนงงบ้าอันนี้ก็โดนถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปอยู่กับกลุ่มตรงนั้นน่ะ
ครับ
ควันมันจะมาถึงเราไหม
อ๋อครับ
ถ้าถามว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่ว่าถ้าอยู่เหมือนเราอ่ะอยู่กับที่ดีๆไม่ได้ไปมั่วสุมกับพวกนี้ ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอะไร
ครับ
ไม่ต้องน่ากลัวไม่กลัวไม่โดน
ก็ ก็ถ้าจะคนที่จะทำแบบนี้ใส่กันก็คือคนไม่ถูกกันหรือแบบ
ไม่ถูกกัน
ครับ
และสนิทกัน
ครับอืม
คนไม่ถูกกันมันทำกันไม่ได้ก็มันระแวงกันแล้ว
ครับ
ใช้คนสนิทพวกนี้มันล่อกับคนสนิท
โอ
สนิทกับ้เราเขาก็ชวนเรากินเหล้ากินข้าวกินน้ำคนสนิทเท่านั้นที่ทำให้เราตายได้
โอ้
ถ้าไม่สนิทนะรินเหล้าให้กินเนี่ยเรากินไหมเราไม่กิน
ใช่ครับ
เคยเคืองกันเนี่ยกินรินเหล้าให้กินไม่กิน
พอทะเลาะกันแล้ว
ใช่
เฮ้ยแปลกๆนะจะอยู่จะมาแบบใจดีกับเราอะไรเงี้ย
ใช่ เขาจะใช้คนที่สนิทกับเราผู้หญิง
เหมือนนางนกต่ออะไรแบบเนี้ยฮะ
เขาก็ทำเราจนเมาปุ๊บก็ใส่ให้กิน
ครับ
อันนี้โดนแน่
อ๋อ
โดน
ครับ
มันก็ฟังไปเหมือนน่ากลัวจริงๆถ้าเรามีสติเรามีความระมัดระวังเราไม่ได้ไปตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างที่เขาลือกัน
อืม
ป้องกันได้หมด
ครับ
ป้องกันได้ ถ้าโดนยา มันจะมียาแก้ของเขา
ครับ
ถ้าโดนยา แต่ต้องระวัง ต้องระวัง อย่าให้มันโดน
ครับ
แต่ว่าน้อยแล้วทุกวันน่ะไม่มี ไม่สมัยก่อนนะมีจริง
ครับ
มี แต่เรื่องไสยศาสตร์ถามว่าไอ้เราอยู่วงการนี้น่ะ จะพูดว่าไม่มีก็ไม่ได้
ครับ
มี มันก็มี แต่ว่าเขาไม่ได้ไปใช้พร่ำเพรื่อ
ครับ
ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ ใช้เฉพาะทาง
ครับ
เฉพาะทางที่จำเป็นจริง ๆ เลือดตกยางออก หดหู่แบบ คือมันหมดแล้วอะชีวิต ทีนี้พูดถึงเรื่องยาสั่งของสุรินทร์อะ เคยไปอยู่ภาคกลางภาคใต้เขากลัว เขาเล่าเนี่ยมันก็น่ากลัวนะ
ครับ
นั่งอยู่ดีๆ ตายแล้วก็เล็บเขียวอย่างที่ว่า
ครับ
ชักตายอะ ยาทั้งนั้นแหละ เป็นยา
ครับ แต่ไม่ได้ว่าเป็นคาถาเป็น
ไม่เสกไปไม่ได้หรอก
อ๋อ ครับ
เสกไปไม่ได้ รับประกันก็ยา
ครับ
ก็เหมือนที่บอกอะ เขาใส่กับเหล้าหรือใส่กับข้าว
ครับ
อะไรทุกอย่าง อันนี้ยา
ครับ
ถ้ายาสั่งในยา
ครับ
แต่ถ้าพวกเกี่ยวกับพวกมหานิยม อันนั้นก็พูดถึงได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
พวกหุ่นแฝกหุ่นพยนต์อะไรนั่นน่ะ ไอ้นั้นของแท้ก็มี ไอ้ของปลอมก็เยอะ
<laughs>
ไอ้แท้ก็มีไอ้ปลอมนี่เยอะ
ครับ
ไอ้หุ่นพยนต์น่ะ
ครับ
กุมารทองลูกกรอกอะไรนี่น่ะ มันอยู่กับสายนี้หมดเลยนะ
ครับ
หลอกลวง
อ๋อ
ของจริงเขาไม่เอามาขายหรอก
แต่ก็มีในความรู้สึกของอาจารย์ก็คือว่า
มี ทุกวันก็ยังมี
ครับ
ลูกกรอกก็มี
ครับ
กุมารทองต้องแยกกัน บางคนไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
ครับ
พูดสายนี้ก็พูดให้มันหมดไป
ได้เลยครับ
กุมารทองเนี่ย บางคนก็คิดว่ากุมารทองก็คือคนที่คลอดเป็นลูกกรอกมา
อ๋อ
กุมารทองมันเป็นหุ่นที่ปลุกเอาดินเจ็ดป่าช้ามาสร้างเป็นกุมารทองปลุก
ปั้นขึ้นมาใหม่ ครับ
อันนี้ก็คือกุมารทอง
ครับ
ปลุกเสก อันนี้เกี่ยวกับอักขระ
ครับ
เพื่อมาป้องกัน พวกมาดูแลบ้าน มาดูแลเมือง ดูแลร้านต่างๆ อันนี้กุมารทอง
ครับ
ทีนี้หุ่นพยนต์ ไอ้พยนต์ที่ชอบเอาฟางมาทำ อันนี้พวกจังไรวิชา
ครับ เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานเลย จังไรวิชาอันนี้อย่าไปเล่น
ครับ
ถ้าก่อนที่จะคนที่จะโดนบาหุ่นพยนต์เนาะ เขาจะแก้เนาะ คู่ผัวตัวเมีย เขาแก้ให้แยก เขาแก้ให้อยู่ ถ้าเกิดเขาอยากรักเราเนาะเขาทำ
ครับ
แต่เราต้องมีของให้เขานะ เขาจะต้องเอาเส้นผมเรา เอาวันเดือนปีเรา
เกี่ยวกับตัวคน
ใช่ อันนั้นต้องชัดเลย ถ้าเกิดวันผิดแต่วันหนึ่งก็ไม่โดน
โอ้
ปีผิดก็ไม่โดน
ครับ โอ้
เขาจะเอามาผูกพวกจังไรวิชา เขาผูกเรากับเขา ให้รักให้หลงเขาอะ ทีนี้ถ้าเราไม่มีอะไรให้เขา เส้นผม
อ่า
เสื้อผ้าอะไรไม่มีผล วันเดือนปีผิดวันเดียวก็ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์
อ๋อ อ๋อ
ต้องเป๊ะเลย มีพลัง7 วัน หลังจาก7 วันเขาซ้ำ
อืม
อันนี้เกี่ยวกับพวกเดรัจฉานวิชา ถามว่ามีไหมมี
ครับ
แต่ว่าแก้ได้
ก็คือมีกุมารทองไปแล้วที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็หุ่นพยนต์แล้ว
ครับ พยนต์ ครับ
ลูกกรอกครับ
ลูกกรอกเนี่ยน้อยมากในสุรินทร์
ครับ
ลูกกรอกเขาจะอยู่แค่ในอายุไขของเขา
ครับ
สมมติว่ามาเกิดกับเราเนาะที่คลอดเป็นลูกกรอก ทุกวันนั้นเข้าโรงพยาบาลไม่ค่อยเห็น
ครับ
แล้วก็ต้องทำให้ถูกพิธีด้วยนะ
ครับ
เวลาลูกกรอกมาก็ต้องทำพิธีปลุก
อืม
เสกเขาเชิญเขาให้อยู่ในที่ในทาง จัดบวงสรวงทำเชิญเขา
อืม
อันนั้นถึงจะมีประโยชน์ ลูกกรอก ให้ประโยชน์กับเราแค่ปกปักรักษาดูแลให้โชคให้ลาภพ่อกับแม่แค่นั้นแหละไม่ได้ไปให้ชาวบ้านมาขอ
ก็คือลูกกรอกนี่คือเด็กที่ตายในท้องหรือว่า
ครับ ลูกกรอกนี่เกิดจริง ๆ เลยเกิดตัวเล็กแค่นี้
ฮะ อ๋อคือตัวเล็กเลย
ไอ้ที่คลอดตกอันนั้นไม่ใช่
แล้วก็เสียชีวิต เอาละฮะ
อันนั้นเอามาทำกุมาร
อ๋อคนละอย่างกัน
ผีเด็กเลยนั้นไอ้นั่นไม่เรียกกุมารแล้วผีเด็ก
ครับผม
ผีพวกนี้มันเป็นผีที่ไม่ค่อยมีพลัง
อืม
สมมติว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ไปอีกอำเภอหนึ่งมันต้องข้ามสะพานใช่ไหม
ครับ
ไปไม่ได้หรอก
อ๋อข้ามสะพานก็ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ละสะพานจะมีเจ้าอยู่ตรงนั้น
ถือว่า
กั้นบริเวณ
เจ้าที่เจ้าอะไรที่ดูแลไว้แต่ละเขตกั้นเขตไว้ว่า
ใช่ ผ่านไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในนี้แหละ
บริเวณนี้
ไม่มีพลังที่จะไป
โอ้ ครับ
ไอ้สมัยก่อนที่ชอบเชื่อเอาขึ้นเครื่องขึ้นอะไรมันไปได้ยังไงเครื่องบินอ่ะแต่ละลำเขาปลุกเสกเท่าไหร่เขาเอายันไปลงมันขึ้นไม่ได้หรอกได้แต่ซากไป
เอาเลยครับ
ครับได้แต่ซากไป
อืมก็ไม่มีพลังพิเศษอะไร
นั่นแหละอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็มีสติ
ครับ
ส่วนมากเราจะโดนเขาหลอก
อ่า
ปลอมพูดอย่างนี้ก็อย่าไปเคืองกัน อย่าไปเคืองกันตำหนักไหนก็อย่าไปเคืองกัน
ไม่ไม่ฮะ ก็ถือเรา
เราใช้ความจริงไป
ก็ถือว่าเราให้ข้อมูล
ใช่
ในมุมมองของเรากับคนที่
มันไปไม่ได้
อยากรู้
พวกนี้ก็คือวิญญาณ
ครับ
แค่ข้ามสะพานยังไปไม่ได้เลยนะเพราะตรงสะพานจะมี
อืม
จตุโลกบาลจตุลังกบาลดูแล
ครับ
เขากั้นผู้ผีปีศาจ รถบัสแต่ละคันน่ะเชื่อไหมเขาไปพรมน้ำมนต์เขาไปปลุกเขาไปเสก
ครับ
มันขึ้นไม่ได้หรอก
อ๋อที่ลงยันลงอะไรไว้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่
ครับ
ยิ่งไปขึ้นเครื่องไปนอกไม่มี
อืม ครับ
ตกเครื่องตายตั้งแต่ก่อนสนามบินแล้ว
<laughs> โอ้
ไม่ได้หรอก
ครับ
ของดีนะอย่างเขาอยู่กับที่
ครับ
สมมติแต่ของดีอย่างทางนี้มาเขาจะดูของเราก่อนวันเดือนปีเราเนี่ยรับได้ไหม
ครับ
โชคเราอับไหม
อ่า
ที่ทำนะทำอย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่มาก็โอ้ยโชคอับเดี๋ยวเปิดโชคเสกเลยไม่ได้ต้องดูก่อน
อืม
เกิดปีนู้นวันนู้น เราเป็นไรถึงอับบางทีมันมีโทษที่บ้าน เมียมีโทษ ผัวมีโทษ ไปทำเวรทำการขับรถเหยียบกบเหยียบเขียดตามทาง
ครับ อ๋อ
นี่ดูเหมือนเรื่องเล็กไปตีงูตีวัวตายที่บ้าน
ครับ
อันนี้พวกนี้มันจะกรรมเข้ามา
อ๋อ
วิธีแก้ก็ไปปล่อยชีวิตเหมือนที่คนชอบปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้คือถอนนะ
เอ่ ครับ
ไปปล่อยถ้าคนมีกรรมจะแนะนำไป
อืม ครับ
ส่วนเรื่องความเชื่อที่บอกว่ากลัวสุรินทร์ถามว่า ถ้าฟังเนี่ยมันน่ากลัว
ครับ
ถ้ามาสัมผัสจริงๆแล้วรู้เรื่องแล้ว
อ่า
มันไม่น่ากลัวหรอกครับ
ก็เหมือนกับทุกที่ก็ใช้ชีวิตกันแล้วแต่
นั่นแหละไม่น่ากลัวผมก็อยู่นี่นั่นแต่เห็นนะ
ครับ อืม
เห็นหลายที่
ครับ
เห็นแล้วพอถามไปก็โดยความประมาทของเขา
ครับอ่าด้วยเหตุและผลมัน
บางคนที่ตายกินเหล้าด้วยกันตื่นเช้าตาย
ครับ
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินฮะที่เขาบอกไหลตายอะไรสักอย่าง
กินเหล้าด้วยกัน นั่นแหละหลายตาย
ครับ
นั่นแหละถ้าเราไม่ไปคลุกคลีตรงนั้น ไม่โดนหรอก
อ่า
ยากยาก
ทุกอย่างมันต้องมีสาเหตุของมัน
ครับมันมีสาเหตุก็อย่าไปกลัว
ครับ ครับผม
อย่าไปกลัวอย่าไปอะไรเราก็มีสติเราอยู่ในวงการนี้เราก็มีสติถามว่ามีไหมของพวกนี้มีแต่เขาไม่ได้มาใช้พร่ำเพรื่อหรอก
ครับ อืม
ไม่ใช่มีเงินก็ไปซื้อเขาเขาไม่ได้ของแท้หรอก
ครับ
ไม่ได้กฎของเขามีกฎครูบาอาจารย์มี
อืม ครับ
แต่ละครูนะกฎมี
อ่า
กฎนะ
ครับ
คนที่ศึกษาจริงๆเขาจะมีกฎ ทำอย่างนั้นเขาจะเสื่อมเลย
ครับ
เนี่ยอย่างนี้ถือ